ผู้บริหารสถานศึกษาหนุ่มไฟแรง ผอดรบุญช่วยสายราม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราพาทุกท่านมารู้จักกับผู้บริหารสถานศึกษาหนุ่มไฟแรง ผอดรบุญช่วยสายราม ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล สำนักงานเขตพื้นที่สปปอุบลสอง ชนะเลิศการแข่งขันเปตองนักเรียนระดับจังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารสถานศึกษาหนุ่มไฟแรงดรบุญช่วยสายราม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง มุ่งสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองด้านการศึกษา ที่สามารถตอบโจทย์ทุกด้าน ล่าสุดส่งเสริมสนับสนุนครูและนักเรียนร่วมกันแข่งขันกีฬาชนะเลิศจังหวัดอุบลราชธานี ได้ครองตำแหน่งชนะเลิศของจังหวัดอุบลราชธานี ด้านกีฬาเปตองชายอายุไม่เกิน สิบสอง ปี มาครอบครองสร้างชื่อเสียงให้ครูนักเรียน สมกับคำมั่นที่ให้กับผู้ปกครองทุกคำว่า พวกเราจะขอดูแลลูกหลานของทุกท่านด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และที่สำคัญสามารถตอบโจทย์การจัดการศึกษายุคใหม่ที่พร้อมเปิดโลกการเรียนทุกมิติ จนผู้ปกครองเอ่ยปากเป็นเสียงเดียวกันว่า เรียนที่โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผลยุคใหม่อนาคตกำหนดได้ ศาสตราจารย์ ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ยินแล้วคงสบายใจ ทีมข่าวเฉพาะกิจ รายงาน